สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Meaw Meaw อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาตีบวกเจ้าตัวนี้เลย ใครเดาถูกบ้างว่าใครเอ่ยเมสซี่นั่นเองนะคะ ของบาซ่า เดี๋ยวเราจะมาตีบวกเลยค่ะ วันนี้เลย เดี๋ยวเราจะทำการบวกกันเลยนะคะ ว่าจะแหกไหมนะคะ เราจะตีบวก5นะคะค่ะ มันต้องได้เนาะเมสซี่เมสซี่ ไปแล้วเมสซี่ ไม่ได้เลยดูสิ ไม่เสียใจอ่ะ ค่ะจากเมื่อกี้นะคะที่เราหัวร้อนนะตีบวกแหกเมสซี่ไปแล้วทีนี้เราก็จะมาต่อเนื่องกันเลยกับโรนัลโดของเรานะคะค่ะก็จะมาตีบวก4เลยคือเน่ พี่โดนะคะพี่โดต้องได้นะคะ ไม่งั้น Meaw Meaw จะเสียใจมาก ไปค่ะเรามาดูกัน ก็ สูตรวันนี้เราจะตีบวก1 2 3ไปแล้ว ติดด้วยติดด้วยนะคะอย่างนี้แหละมันแห่ทีนึงมันก็ต้องติดอีกทีนึงนะคะมันเป็นสูตรใช่ไหมคะก็ยังไงก็ฝากติดตาม Meaw Meaw ด้วยนะคะอย่าลืมกด Subscribe ติดตามกันด้วยนะคะค่ะวันนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
จะเด็ดทีเดียวเสียทั้งคู่ ครวนคิดดูอยู่